ค่ะ เพื่อจะมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ
กลองสลาก็เทเน่กลองสลาตามลูนี่จัดอันเทก่อนเจ้า
เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ไปหาหมอไปโรงพยาบาลอะไรก็ไม่หายก็มาดูหมอค่ะ เพื่อจะเป็นพิธีการแก้
เนี่ยกันรู้กัน กลองสลาเนอะ
เมเท้าเมเท้ากูดุงเต
เอ้ยก็ได้ตอนโยเจ้าก็เยีย กดนอได้เจ้าก็เยียนี่ไปกินตามลูกพี่เนี่ยประธานลาวัดอันหุ่นให้โพด
ตอนเจ้าผู้แบลเน่ปันเจ้าเตียล แม่อันเมเท้าโปลอันแม่
พูดเสร็จแล้วแปลด้วย
ไปนอสะนอซุยที่โรงพยาบาลสุรินทร์ก็ไม่หายเลยก็เจ้าบวยเมเท้า
พูดเสร็จแล้วแปลด้วย
โรคโควิดกระดาล แพทย์มอสุผู้ เจ้าอันกุยเท่าโทตอนบ่
สาธุอันเมเท้าเตียแม่ไปนอสะนอซุยเด้อก็ไงแน่ นอสะนอซุยก็อันเปื้อ
ใครก็จริง ก่อนเจ้าผู้ก็อาบ ก็จริงแม่อ่อนจะดูให้เสียงไทยให้ดูเด้อนะไป ท่อบิหมูเปียกเนี่ย แม่ตะลุดจึงท่อ โอ้แม่เด้อสันสาย นาจะนาวัวก็อันเปอะซีนาลงจางวานกูป่าแน่
ค่ะนี่คือการดูเป็นพิธี
คันไปไอ้มัดม้อยก็อันตะใจเด้อ
เป็น โบราณโบราณค่ะ
ใจวุ่นๆเลยพระจูมึงสเล่นบอก วัวเนี่ยกูก็อาปสมปาหรือโควิดจ้ารวมจ้าลวดบอก เอ้เทกูแมน น่ะเนี่ยตอนเนี่ยพระจูบเนี่ยคลังๆเนี่ยป่าแน่เนี่ยวัวจ้าวัว ตอนเจ้าปอนก็แบลปอนบื้นบอกไงแน่ พระจูสารากลางตีนี่บอก ไอ้เท เทได้แน่กูไอ้ แล้วก็น่ะเนี่ยแน่ หรือ หมาอ้าบ่วัวแน่ฮะ ให้แม่แม่มาอ้าบ่ ไก่ไก่ มากันมาอ้ากระจายไหม ไก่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 มาอาจะมาด้วยไหน ปลาสุกกดมาอาเต
เอ้ย
แน่แม่อ่อนจริงแล้วเด้อน่ะไปมาอาอยากลำน่ะบุญลำอย่าดาวก็มาแล้วอยากลำอยากสนุก ไปลำให้เขาหน่อย อันนี้อ้ออันยอมนะเด้อ จีลำอันเฮา
สาธุคันไม่เท่าเอาอย่างไกก่อนเจ้าก็จิงจี้ตกจีแตงจีลำจีแกลอันเด้อ
จีลำอันเนาอันตะเนาอ้อยอมกลับยานี่อันตะอ้ออันตะแบอันตะบุญกลับหน้าเนาะสันสาย เปียวลำ ไม่เท่ากับยักษ์ลำเฮ้ยแน่
กองเชียร์เยอะแท้
เฮ้ยเดนอจู กะจุงกะเด้อ
ลำมันก็ออบเด้อ ไงเนี่ยจะลำเรื่องบัว
สาธุเด้อ จุงกะเด้อ คำลูกเฒ่าสีนาลงจังบาง ตะไงแน่เด้อ โอ้ ก่อนเจ้าสุขี จึงเบิ่งเจ้าลำพิธีกรรมลำแกลมอ ในวันสตรีสากลหรือวันสตรีโลก อันได้อันลืมบอกนะเด้อ
เกิดได้ เกิดเลย
10 นิ้วยกขึ้นฟ้า 5 นิ้วยกมาท่วมหัวเด้อ พี่น้องเอ้ย
วันนี้เราจะแสดงตอนรักษาคนป่วยนะคะ การรำมออตามประเพณีกูยนั้นจะใช้เวลาเล่น 1 คืน วันนี้เราตัดตอนมาใช้เวลาแสดงไม่เกิน 20 นาทีนะคะ
สาธุเด้อ 10 นิ้วยก
โอ้ย แม่เฒ่าจะลำน้องแน่
หายาก หายากนะ หายาก
ผู้ใดอยากสนุกเด้อ หน้าเวทีมาลำให้ม่วนนำกันเด้อ เจ้าเยอะ แสบตายเอ้ย เจ้าลูกให้ลูกจัน อำเภอเมือง อำเภอสีขอ อำเภอรัตนา อำเภอโนนนารายณ์ บัวเชษฐ์ก็ดี สังขะก็ได้ ลำดวนก็ดี เจ้าแก้ว เจ้าจอมเด้อ ไงเด้อ เป็นวันของสตรี เป็นวันของมวย คุยกับไม่เด้อ แสบตายเอ้ย